ยากร้าย ปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ ความรักของเรา
พ่อเลิกเหล้าก็ดีแล้วผมทำตัวดีขึ้นนะการเรียนอะไรก็ดีขึ้นนะผมได้เป็นประธานเพราะพ่อเลิกเหล้าด้วยครับขอบคุณพ่อมากๆเลยครับ
ค่ะส่งผลแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าพ่อแม่ดื่มเหล้านี้เวลาทะเลาะกันเด็กจะไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือทำการบ้านถามว่าเด็กที่โรงเรียนทำไมขาดโรงเรียนบ่อยเขาบอกว่าเมื่อคืนพ่อกับแม่ทะเลาะกันเขายังไม่ได้นอน
ในครอบครัวที่มีพ่อแม่ดื่มเหล้าหรือดื่มเบียร์เนี่ยจะส่งผลต่อตัวนักเรียนโดยตรง จะทำให้เกิดความถดถอยทางการเรียนรู้นะคะ ไม่มีพ่อหรือแม่ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้หรือว่ามาช่วยทบทวนบทเรียนนะคะ อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่อยากเรียน
เมื่อก่อนที่นักเรียนมีผลการเรียนที่ตกต่ำมีติดโรทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ พอนักเรียนได้ทำกิจกรรมกับคุณครูกับเพื่อน นักเรียนก็มีผลการเรียนที่ดีขึ้น มีสี่ตั้งหลายตัว ขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ให้นักเรียนมาทำกิจกรรมกับคุณครูและเพื่อนๆ
ซึ่งพอหลังจากที่นักเรียนได้ทำก็คือนักเรียนก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น ตรงต่อเวลาแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำกิจกรรมเนี่ยค่ะมากขึ้นเหมือนการออกไอเดียในการทำจดหมายในการเขียนหรือแม้กระทั่งกิจกรรมทำลูกอมอะค่ะนักเรียนก็มีการปรับปรุงสูตรของตัวเองไปเรื่อยๆตั้งแต่มะนาวแพงก็ใช้มะขามหรือใช้อย่างอื่นเนี่ยค่ะอุปกรณ์อื่นๆเข้ามาช่วยในการทำค่ะ
ลูกชายทำลูกอมย่าหมอน้อยนะครับทดลองครับไปชิมดูก่อนกินไปสักพักหนึ่งพอได้ขนาดว่าได้กลิ่นควันมันยังเหม็นรู้สึกเหม็นนะครับควันบุหรี่ คือเลิกได้เด็ดขาดครับ
ประทับใจอะค่ะจากที่นักเรียนได้ทำแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของนักเรียนเสียงหัวเราะหรือแม้กระทั่งนักเรียนที่ไม่ค่อยกล้าพูดนักเรียนก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นมันก็ส่งผลให้ผลการเรียนของนักเรียนนะคะก็ดีขึ้นตามลำดับด้วยจากการที่นักเรียนมีความรับผิดชอบค่ะ
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนจดหมายเพื่อสื่อถึงพิษร้ายของยักษ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อปกป้องพ่อแม่และเราทุกคนค่ะ
ค่ะน้องๆรู้ไหมคะว่าทำไมสีตับถึงเปลี่ยนไป ค่ะ การคำนวณค่าเหล้านะคะ เปรียบราคาเหล้าหนึ่งขวดต่อวัน เท่ากับเงิน หกสิบ บาท หยุดเหล้าหนึ่งวันจะเหลือเงินเท่ากับ หกสิบ บาท หยุดเหล้าห้าวันจะเหลือเงินทั้งหมด สามร้อย บาท เราสามารถนำเงิน สามร้อย บาท ไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเงินที่นำไปซื้อเหล้าค่ะ
กิจกรรมการออมนะคะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เราบรรจุไว้ในโครงการโพธิสัตว์น้อยของโรงเรียนนะคะ มียอดเงินออมทรัพย์ตอนนี้นะคะของโรงเรียนก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านนะคะ เกือบหนึ่งล้านบาท คือให้นักเรียนรู้จักการออม แล้วก็รู้จักการฝึกการใช้จ่ายอย่างรู้เท่าทันนะคะ ซึ่งจะเป็นคุณลักษณะนิสัยส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าของเงินที่ผู้ปกครองหามาด้วยความยากลำบาก สิ่งหนึ่งของการประหยัดเนี่ยจะทำให้ครอบครัวไม่ลำบาก
มันก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้น เพราะผลกระทบก็ประมาณนี้ค่ะ ทั้งรายได้ ทั้งความอบอุ่นในครอบครัว ทั้งผลการเรียนลูก
จะดีขึ้นทุกๆอย่างเลยครับทั้งตัวตัวพ่อเองทั้งครอบครัวทั้งแม่ทั้งเราครับ ตัวผมก็ดีขึ้นนะ มันจะไม่เครียดนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาเตะบอลมีมีความสุข
ยักษ์ร้าย ปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ให้กับความรักของเรา
เริ่มมาจากครูดีไม่มีอบายมุขนะคะ อันนี้คุณครูเสาคิดว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอะไรที่เริ่มต้นจากที่ตัวเรา ถ้าตัวเราเริ่มก่อนลงมือทำก่อนนะคะ กิจกรรมที่เราจะตามมาเนี่ยมันจะสอนให้เรา ได้ประสบการณ์ได้พลัง ได้กำลังใจที่จะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะก้าวข้ามผ่าน เรียกว่าคำคำสบประมาทคำจะทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย จะเอาโครงการเอางดเหล้าเข้าพรรษาอะไรเนี่ยมาทำกับเด็กกับผู้ปกครองกับครูเนี่ยจะทำได้เหรอมัน คุณเป็นใครอะไรเงี้ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ จะทำได้เหรอได้เหรอจะทำได้ทำได้เหรอ
ก็มาบอกว่าขอให้คุณพ่อเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ก็เลยละลดเลิกจากที่ผมไปนั่งดื่มคนเดียวนั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวก็เออได้มานั่งเล่นกับลูกคุยกับลูกลูกชวนเล่นก็เล่นกับลูก
แต่งประโยค
คำถาม
คำถาม
ในบทเรียน
ในบทเรียน
ข้อหนึ่ง
แสงแดด
ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่พ่อเลิกเหล้าให้หนูค่ะ
ความรักของคุณครู ความรักของเด็กๆ และความรักของคุณพ่อคุณแม่ จะสามารถเอาชนะยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาได้ ถ้าหากทุกฝ่ายมองเห็นร่วมกันว่าเหล้าเบียร์สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษทั้งหลายนั้น เป็นตัวปัญหาต่อครอบครัว ต่อสังคม ต่อระบบการศึกษา เปรียบเสมือนยักษ์ร้ายที่ทำร้ายสังคมมาเนิ่นนาน และเราจะต้องร่วมมือกัน ใช้ความรักสู้ไปด้วยกัน
ดอกดาวเรืองเบ่งบานเต็มพื้นดินไทย รวบรวมใจ รวมพลังให้เป็นหนึ่งรัก เพียรสร้างคุณความดีถวายให้พ่อได้เห็นเป็นประจักษ์ ให้ความดีงามคู่ควรเช่นดอก